มาปลดล็อกความกลัวกันครับ สิ่งที่ผมได้ตกผลึกแล้วก็เรียนรู้มาจนถึงล่าสุดนี้นะครับ ผมอยากจะอธิบายเรื่องความกลัวครับ คุณเคยสังเกตไหมครับว่าความกลัวทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับตัวคุณเนี่ย ทุกๆอย่างเลยนะ มันไม่ใช่ความจริง มันคือสิ่งที่คุณคิดไปเอง คุณคิดไปเองจากอะไรครับ จากความเชื่อ คุณเชื่อจากอะไรครับ เชื่อจากคนรอบข้างว่าเฮ้ยคุณทำไม่ได้ อย่าไปทำแบบนั้นนะ อย่าไปทำแบบนี้นะ มันน่ากลัวนะ มันไม่ควรทำนะ มันเป็นไปไม่ได้นะ คุณทำไม่ได้หรอกนะ คุณเสพสิ่งเหล่านี้เข้าไป ไม่ว่าจะเป็น แนวคิดของคนไม่สำเร็จ ข่าวลบๆ แล้วก็สิ่งที่ <coughs> โลกในปัจจุบันหมุนแบบนี้ โลกเราทุกวันนี้หมุนด้วยความกลัว คุณลองไปสังเกตทุกสิ่งทุกอย่างดูดีๆก็ได้ ผมผมจะไม่บอกว่ามีมีความตั้งใจจากบางสิ่งบางอย่างที่ต้องการให้เรากลัวนะครับ แต่วันเนี้ยเรามาดูความจริงว่าทุกๆคน ดำเนินชีวิตด้วยความกลัวมาตลอด ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน และสิ่งเหล่านี้ถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น ไม่ว่าจะเป็น ดี เอ็น เอ เวลาที่เราเกิดมา เราก็เกิดมาเพราะความเชื่อ ความกลัว ความกังวล ความไม่กล้า ทุกสิ่งทุกอย่างจะพยายามให้เราอยู่แต่ในกรอบ ไม่ให้เราออกไปไหน สิ่งเหล่านี้ส่งผลกับเรายังไงครับ เราจะไม่ประสบความสำเร็จ เราจะไม่กล้าก้าวขาออกไปไหน และเราจะไม่มีวันที่จะ เติบใหญ่ขึ้นมาได้ และประสบความสำเร็จ แล้วก็ข้ามไปสู่ขีดจำกัดที่ไม่มีไม่มีขีดจำกัดของเราได้ เราจะคิดว่าเราอยู่ในกรอบ เราไม่สามารถทำได้ เราเป็นไปไม่ได้ ไม่มีทางที่จะทำอย่างนั้นอย่างนี้ได้ กลัวทุกชนิดเกิดจากความคิด และความคิดเป็นอวิชชา ความกลัวเป็นอวิชชา ซึ่งไม่ใช่ความเป็นจริง หากคุณอยากจะรู้ความจริง คุณนั่งสมาธิเจริญสติเข้าสู่ปัจจุบัน สิ่งที่คุณเคยกลัวจะหายไป สิ่งที่คุณเคยกลัวคุณจะสว่าง แล้วคุณจะพบกับความจริงว่าสุดท้ายทุกสิ่งทุกอย่างคุณคิดไปเอง และเมื่อคุณเข้าใจตรงนี้เสร็จปุ๊บ ให้คุณเปลี่ยนความกลัวเป็นความกล้า อย่าเสียเวลาชีวิต ที่เหลืออยู่ทั้งชีวิตนี้ไปกับการที่เอาแต่คอยกังวลไม่ได้ทำอะไร ให้คุณลองพิจารณาความเป็นจริง ให้เห็นความเป็นจริงว่าคุณเกิดมาแล้วกี่ภพกี่ชาติ ชาตินี้ก็เป็นหนึ่งหนึ่งในชาติชาติหนึ่งที่คุณจะทำบางสิ่งบางอย่าง เพื่อที่จะได้ไปพบชาติต่อไป คุณจะขึ้นหรือคุณจะลงขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณเป็นในวันนี้ ถ้าคุณยังหลงยังยึดติดยังเสียใจยังเศร้ายังทุกข์ยังไม่รู้ความจริง และปิดบังตัวเองจากความจริงและหลงอยู่ในโลกนี้ต่อไป ภพภูมิต่อไปคุณก็พอจะทราบว่าคุณจะไปไหนถูกไหมครับ แต่ถ้าคุณเจริญสติตื่นรู้เข้าสู่ความจริงได้เห็นความจริงว่าเฮ้ยความกลัวไม่มีจริง เราฝึกต่อเพื่อความตื่นรู้เข้าไปรู้จักความรักอะไรเงื่อนไขความรักอันบริสุทธิ์ต้นกำเนิดของจิตวิญญาณที่แท้จริงของเรา เราที่แท้จริงไม่ใช่กาย แต่กายนี้เนี่ยเป็นเพียงภาชนะเป็นเพียงเสื้อผ้าที่เรามาใช้อยู่ในภพชาตินี้เท่านั้น เราก็จะได้ย้อนกลับไปสู่ความจริงของเรา เมื่อเราได้ย้อนกลับไปเจริญสติมากขึ้นมีกำลังมากขึ้น เราจะพบว่าเราคือความสุขความรัก และเมื่อนั้นความจริงทุกอย่างจะค่อยๆเปิดเผยขึ้น และคุณจะใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้น เพราะคุณเข้าใจความจริงแล้วความกลัวต่างๆที่เคยปิดบังคุณ หลอกลวงคุณ ปิดให้คุณไม่เห็นอะไร คุณจะมองเห็นมากขึ้น ด้วยตาคู่เดิม แต่มองผ่านด้วยจิตวิญญาณที่มาจากภายใน คุณจะพบว่าจริงๆแล้วโลกนี้คือโลกสีชมพู โลกแห่งความสุข คุณจะสนุกกับการใช้ชีวิต ไม่ต้องเก็บตัวไว้ในห้องมืด ห้องดำ เจอปัญหาอะไรไม่ต้องกลัว เพราะคุณเกิดมาแค่ชั่วคราว ปัญหามีไว้ทดสอบคุณ ไว้ให้คุณเผชิญ ไว้ให้คุณแก้ ให้คุณผ่านไป ให้คุณเติบโตขึ้น ให้คุณภูมิใจในตัวเองมากขึ้น ให้คุณรักตัวเองมากขึ้น ให้คุณพบกับความสำเร็จในชีวิตมากขึ้น และในบั้นปลายเนี่ย จะทำให้คุณได้ประสบการณ์ เก็บข้อมูลไว้ในดวงจิตของคุณมากขึ้น ว่าเฮ้ยหนึ่งในภพชาตินี้เนี่ยคุณเกิดมาเนี่ยคุณได้ทำสิ่งดีๆมากมาย คุณได้เก็บข้อมูลลงไปใน ดี เอ็น เอ ของคุณมากมาย ได้พบความสุข ความสำเร็จ ความเจริญเติบโต ความก้าวหน้าทุกสิ่งทุกอย่าง ให้เป็นหนึ่งชาติที่คุณเกิดมาแล้วประสบความสำเร็จในการใช้ชีวิตเถิด ได้ทำสิ่งดีๆ ได้ช่วยคน ได้ดึง frequency หรือความถี่ในมุมของความสุข ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณพัฒนาขึ้น โลกทั้งโลกทั้งใบเนี่ยได้ช่วยให้ดีขึ้นด้วยความรู้สึกและสิ่งที่คุณทำด้วยสองมือและร่างกายนี้ของคุณนะครับ วันนี้ก็ อยากจะฝากไว้เท่านี้ครับ ถ้าชอบคอมเมนต์บอกผมได้นะครับ ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย